นั่งก่อนไปเนาะ นั่งก่อน ใต้จอง YouTube ยังจอง YouTube กันเหรอ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้พามาชมงานเครื่องเสียงของกระบี่นะครับ อืม ดูดิพี่น้อง โอ้โหแต่รถสวยๆพี่น้องเอ้ย รถตู้รถตู้สปอมพี่น้อง ผมมากับทีมงานซีวิกพี่น้องซีวิก เอฟ ดี รถตู้พี่น้อง อันนี้ของสปัม เดี๋ยวเดินยังไม่ตัวงานเลยพี่น้อง กระบี่คาโช รถตู้พี่น้องรถตู้ของสปัม นี่ เป็นของสปัมเปล่าพี่น้อง นู้นเป็นโซนรถตู้พี่น้องนู่น เดี๋ยวจะพาไปชมรถตู้พี่น้อง รถตู้ถุงลม จะพาไปชมรถตู้ถุงลม
อย่าให้เป็นชั่วข้ามคืนตื่นขึ้นมาก็เปลี่ยนไป มองหน้ายังไม่อยากมอง ไม่อยากต้องเป็นคนชั่วคราวอยากให้รู้ทนว่าเรา อยู่ด้วยกันตลอดไป
มีงานที่กระบี่พี่น้อง มันกลายเป็นสายรถตู้พี่น้องสายรถตู้ เดี๋ยว มาดูรถคลาสสิกพี่น้องคลาสสิก มืดหน่อยนะพี่น้อง มืดหน่อยนะครับ
ไม่ใช่รักละมันเธอแน่ใจไหม มันทำให้ฉันหวั่น
เอา เต็มเลยพี่น้อง อันนี้เป็นโซนรถตู้นะโซนนี้พี่น้อง
ใจ แค่ไหน อย่าให้เป็นชั่วข้ามคืน
คันนี้จำได้ไหมพี่น้อง หน้ามาจากกรุงเทพกัน
อยากต้องเป็นคนชั่วคราว
นี่รถตู้พี่น้องรถตู้
มีคำว่าเรา อยู่ด้วยกันตลอดไป ในคืนที่แสงดาว
นี่น่าจะรถตู้โซนภูเก็ตพี่น้อง อันนี้เป็นโซนภูเก็ต เดี๋ยว มาสักครู่เดี๋ยวก็จะเปิดเพลงกันพี่น้อง น่าน่าจะเป็นภูเก็ตพี่น้อง นี่ม่วงม่วงน้อยพี่น้องม่วงน้อย ม่วงน้อยตอนนี้ นี่เรานั่นลายแนวพี่น้อง น่าจะไม่ยี่สิบ นี่รถใจงานนะพี่น้องวิ่งวิ่งเก่งด้วยอันนี้ เดี๋ยวไปดูตอนนู้นก่อน นี่ดำพี่น้องดำ เดี๋ยว เดินยังไม่ครบเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูโคโยตี้พี่น้องโคโยตี้ เดี๋ยวพาไปดูโคโยตี้พี่น้อง แน่โซนนี้พี่น้อง นี่โซนของกระป๋อม ของภูเก็ตพี่น้อง ฝรั่งก็มาพี่น้อง รถเยอะพี่น้องเลย อันนี้ วีออส จอดเต็มเลยพี่น้องเนี่ย โอ้รถเยอะแยะเลยพี่น้อง นี่ตามเต็ม โอ้โห นี่น่าจะเป็นของสปอมซาวพี่น้อง เดี๋ยวโคโยตี้กำลังแต่งตัวอยู่พี่น้อง มีรถตู้พี่น้องเลย สี่นิ้วพี่น้องดูดิ คอมเมนต์มาได้พี่น้องคอมเมนต์มาได้ เริ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปดูโซนนู้นอีกไปน้อง นี่ของผมปลาซีวิกมาพี่น้อง ไม่รู้ออกได้ไหม เดี๋ยว จบเอเลยเดี๋ยวโอ้ยน้ำฝนตก ระวังฝนตกเรียบร้อยพี่น้อง นี่โซนวีออส นี่ยกเก้าศูนย์พี่น้อง เอ้ยจ้า นั่งก่อนไปน้องแล้ว นี่ผมกันนี้พี่น้อง ฮักกอยเต็งไงเราฮักกอยเต็งพี่น้องเดี๋ยวตัวนู้นอีกไป นี่ นี่เป็นรถ ตู้ทึบพี่น้องดูดิตู้ทึบซิ่งนี่ ดูที่เครื่องเครื่องเดี๋ยว ไอ้หนูไปเป็นโซนรถกระบะพี่น้องฝั่งนู้น อันนู้นจะเป็นโซนรถอ่าวนางพี่น้อง นี่มาภาคใต้เกือบทั้งหมดเลยพี่น้องภาคใต้ กระบี่คาโจ ครั้งที่สองพี่น้องครั้งที่สอง โดเรมีมัดด้า นี่มาจากนคร หาดใหญ่ก็มาพี่น้อง อันนี้เป็นบูธบูธน้ำมันเครื่องพี่น้อง นี่ของผมกันนี้พี่น้อง ตากันนี้มาวันนี้ นางฟ้ามา มืดมืดมืดพี่น้องมืด โอเคเดี๋ยว นู่นพี่น้องรถยาวถึงนู้นเลยเนาะ กาโจกระบี่นะครับ กระบี่กาโจครั้งที่สอง
ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวพวกเรา คุยยาวไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวพวกเรา คุย ยาว
นูบูธล้อแม็กฝั่งนู้นพี่น้อง
ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวพวกเรา
เดี๋ยว
คุย
จะพาไปดูโคโยตี้เดี๋ยวพี่น้อง
ยาว ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวพวกเรา
เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ
คุย
ไปแล้วนะครับ
ยาว ไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวพวกเรา คุย ยาวไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวพวกเรา คุยยาวไดโนเสาร์คอยาวเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาวเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาว